สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนชนกเหล่าคนค้าวันนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณไชยวานและอยู่กับท่านผอสรสรยุทธวรกุล ซึ่งท่านเป็นทั้งนักเขียนนักประวัติศาสตร์ และผู้ค้นคว้าเกี่ยวกับเมืองโบราณไชยวานในยุคทวารวดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีลูก
ค่ะ อันดับแรกนะคะก็อยากให้ผอเล่าถึงประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับเมืองโบราณไชยวานด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงเมืองโบราณไชยวานเนี่ยเป็นคำว่าเมืองโบราณไชยวานเนี่ยเราเรามามาเรียกกันทีหลังนะครับมาเรียกกันทีหลัง จริงๆแล้วเนี่ย วัฒนธรรมที่อยู่บริเวณเนี่ย ที่เราเห็นเป็นใบเสมาก็ดี หรือพระเจ้าใหญ่มงคลชัยวานเป็นพระพุทธรูป หินทรายที่พวกเรา เคารพบูชากันทั้งอำเภอแล้วก็ใกล้ๆเคียง นั่นคือร่องรอยของ วัฒนธรรมในยุค หรือว่าสมัยทวารวดี เรียกให้ถูกนะทวารวดี
ค่ะ
ตรงนี้พออยากจะใช้คำว่าเป็นวัฒนธรรมมากกว่า ก่อนที่จะมีคำว่าทวารวดีเนี่ย ต้องย้อนไป เมื่อประมาณ สองพันห้าร้อย ปีถึง สามพัน ปีที่ผ่านมา ที่ว่าย้อนก็คือจะบอกว่า บริเวณเนี้ย หรือจะพูดง่ายๆว่าอีสานของเราเนี่ย มีมนุษย์อยู่แล้ว นะไม่ได้มาจากไหนแล้วก็อยู่นี่แหละ นะครับ มันน่าจะอยู่ในยุคเดียวกับบ้านเชียง แต่ว่าตอนนั้นยังอยู่กันแบบ ยังอ่อนวัฒนธรรมแล้วก็ยัง อารยธรรมอะไรต่างๆก็ยังยังไม่มีมาก ยังไม่มีหลักศาสนายังไม่มีอะไรในยุคนั้น เพราะว่า ศาสนาโดยเฉพาะศาสนาพุทธเนี่ยมันอยู่ไกล มันเกิดที่อินเดีย ยังไม่ทันเข้ามานะครับยังไม่ทันเข้ามาเพราะฉะนั้นในมนุษย์ในอีสานเราหรือว่าบ้านเราเมื่อก่อนก็จะนับถือภูตผีปีศาจวิญญาณ ฝนไม่ตก ลูกเจ็บป่วย ก็อาจจะไปบนบานศาลกล่าวต้นหมากรากไม้
กับภูตผีที่
พูดผีจอมปลวกอ่าความเชื่อ
สิงสถิตบริเวณนั้นใช่ไหมคะ
นะ ต่อมา ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสอง สิบสี่เนี่ย วัฒนธรรมทวารวดีเนี่ยทวารวดีก็หลั่งไหลเข้ามาในอุษาคเนย์ของเราความว่าอุษาคเนย์ก็คือประเทศแถวๆนี้แหละฮะประเทศไทย เขมรลาวเวียดนามพม่าพวกนี้เราจะเรียกว่าอุษาคเนย์ นะรวมไปทั้งทางใต้ของเรา
อืม
นะครับ วัฒนธรรมเหล่านี้จะเข้ามา คือวัฒนธรรมพุทธนั่นเอง คำว่าทวารวดีหรือเราจะเข้าใจง่ายๆอย่างก็คืออรุณรุ่งแห่งพุทธศาสนา ก็คือศาสนาพุทธเข้ามามันมายังไงล่ะ มันก็มาอาจจะมาจาก พวกพ่อค้าชาวอินเดียบ้างพ่อค้ามาไม่ได้เอาแต่สินค้าอย่างเดียวมาเอาความเชื่อเอาสิ่งที่อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองมาเล่าให้พวกเราฟังด้วย
มาเผยแพร่
มาเผยแพร่
ค่ะ
มาเล่าให้เราฟังเช่นมาเห็นพวกเราเนี่ยยังกราบไหว้ภูตผีวิญญาณอยู่ก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ ที่บ้านของผมเนี่ย มีพระพุทธเจ้าแล้วนะ มีพระพุทธเจ้าแล้ว
ค่ะ
เวลาใครที่ มีอะไรที่ไม่สบายใจเนี่ยก็จะไปกราบ
ไปไหว้อืม
ไปไหว้ แล้วก็มีพิธีกรรม นะเพื่อที่จะให้ พวกเราเนี่ยได้ขึ้น สวรรค์อะไรประมาณนี้หรือว่าได้ได้มีบุญขึ้นเนี่ยก็ต้องให้ลูกเต้าได้บวช อะไรประมาณนี้
ค่ะ
การบวชก็ต้องมีโบสถ์มีขอบขันธสีมาที่ดี มีใบเสมาอะไรก็เล่าต่อกันมา ต่อมาคนของพวกเราก็เริ่มกระจัดกระจายไปทำมาหากินหรือว่าขึ้นมาทาง ลำน้ำเจ้าพระยาแม่น้ำชีเข้ามาทางนี้ก็นำสิ่งที่ได้ยินเหล่านี้มาเผยแพร่ อาจจะมาที่จุดนี้พอมาที่จุดนี้คนที่นี่เคยนับถือ ภูตผีวิญญาณอย่างที่พอได้ได้ได้กล่าวไปเมื่อกี้นี้ก็เริ่มหันเข้ามาเออ ลูกเราอายุครบยี่สิบต้องบวชนะตามหลักของพระพุทธเจ้าเริ่มนับถือกันละ เริ่มนับถือละ ก็ไปเอาหินทรายหินอะไรตามมีตามเกิดมาแกะสลัก เป็นรูปใบเสมาเพื่อที่จะทำเป็นขอบขันธสีมาเป็นโบสถ์นั่นเองพูดง่ายๆเป็นสิมเป็นโบสถ์
อืมค่ะ
เพื่อให้ ลูกหลานได้ เข้าไปบวช ให้มันถูกต้องมีพระเนี่ยมีพระแล้วก็ต้องมีชาวบ้านจะต้องบวชมีพระมีตัวแทนของพระพุทธเจ้าขึ้น อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ หลังจากที่เราได้รับเกร็ดความรู้มาจากท่านผอ.แล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมความงามของเมืองโบราณไชยวานกันครับ เมืองโบราณไชยวานตั้งอยู่ที่บ้านโพชัย ตำบลโพชัย อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น มีลักษณะเนื้อที่เป็นรูปวงรี และมีการขุดพบเศษโครงกระดูกมนุษย์ เศษภาชนะดินเผา หรือเศษขี้เลื่อย และต่อมาได้มีการขุดพบ หลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงอารยธรรมสมัยทวารวดี นั่นก็คือเสมาหินทรายขนาดต่างๆ ที่มีลวดลายแตกต่างกันไป และที่สำคัญมีการพบพระพุทธรูป หินทราย แต่เศียรหายไปนะครับ แต่ในปัจจุบันก็มีการสร้างเศียรขึ้นมาทดแทนแล้ว นั่นก็คือพระเจ้าใหญ่มงคลชัยวาน ที่พวกเราชาวอำเภอโคกชัยนับถือกันครับ เมืองโบราณไชยวานเป็นแหล่งโบราณสถานอีกแห่งหนึ่งที่มีความล้ำค่าในสมัยทวารวดี อีกแห่งในจังหวัดขอนแก่น แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายนักที่อาจจะยังไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รับการผลักดันด้านการท่องเที่ยวที่มากพอ ดังนั้นทางเราจึงจัดทำคลิปสารคดีเรื่อง สืบสานตำนานไชยวานนครเก่าขึ้นมา เพื่อเป็นการอนุรักษ์และโปรโมทให้กับผู้คนที่สนใจได้เข้ามาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ นั่นก็คือเมืองโบราณไชยวาน อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น